มาแล้วบีมาแล้วมาแล้วจะน็อกบีจะน็อกจะน็อก มันกดโคโน่ มันมาแล้วนะมันมาแล้วนะ มันมีสองตี้มันมีสองตี้มันโดนยิงมันโดนยิง ตรงตรงบ้านแตกอะ หัวแตกอุ้ยโดน อืมได้ได้ได้น็อกหนึ่ง
ออกมา
ชุบได้ชุบได้ข้างบน ได้ชุบได้เออโอเค โอ้ เอาไหมเอามันไหมเอามันไหม
ไม่เห็น
น็อกน็อกอีกหนึ่งครับ ที่รักน็อก
รถมารถมา
งัดไปไหมเอาไหม เอานะเขาจะเข้านะสวยเบียอุ้ยโอ้โหโดนมันดัก โอ้
อ้าวหนูยิงหัวไปแล้วเมื่อกี้น่ะ
โอ้ my god
โอ้โห
แพ้ไม่เป็นไรนะบีหัวเราก็ช่างมันเนาะ
อืม
อย่างน้อยแล้วก็มีแพ็ค Free Fire จาก dtac ทำให้เราเล่นเกมแบบ happy สุดๆเพราะว่าวันนี้เราจะไม่เกลือ
ได้อะไรบ้างหรอที่บอกว่าไม่เกลือ
เอาก็ได้ของดีๆปืนสวยๆแถมชุดเฟี้ยวๆเอาไว้เล่นเกมแบบเท่ๆไงหัวร้อนเท่าไหร่ก็ชิลเมื่อใช้โปร dtac
มีโปรอะไรบ้างหรอ
โปรเติมคุ้มไม่ร้องเกลือเพียงกดดอกจันหนึ่งห้าหกดอกจันศูนย์สี่เก้าสี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกก็จะได้กล่องชุดแต่งงาน Mary Costume ที่เท่ที่สุดวันนี้ถึงวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไม่เพียงเท่านี้เมื่อเปิดกล่องสุ่มแล้วก็ยังได้โทเค็นสูงสุดคูณสิบ สะสมเพื่อแลกของได้ทันทีไม่มีซ้ำยังไม่พอเพียงกดดอกจันหนึ่งห้าหกดอกจันศูนย์หนึ่งหนึ่งสี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกก็จะได้รับ AK มังกรฟ้าเวลเจ็ดถาวรหรือเอาโทเค็นไปแลกปืนเวลหนึ่งถาวรแบบชัวร์ๆไปเลยเริ่มต้นแค่สิบเอ็ดบาทเท่านั้นวันนี้ถึงสิบกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้และเปิดกล่องโทเค็นไปแลกของได้เลยไม่มีเกลือแน่นอนแถมยิ่งเติมเยอะยิ่ง on top สะสมไปเรื่อยๆถึงห้าร้อยหรือ สามพัน บาทวันนี้ถึงสิบห้ากันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ได้ปืน อัค Cyber Bounty Hunter และ เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด Underworld ชีวิตดีๆอย่างน้อยก็ได้อวดปืนอะครับน้องๆเขาเรียกว่าเวลไม่ขึ้นแต่เวลปืนเราโหดโคตรสุดนะฮะวันนี้บอกเลยว่าความเกลือในชีวิตเราจะหายไปครับผมนะใครสนใจครับผมนะพี่ซันจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างครับผมนะตรง description แล้วก็ตรงปักหมุดบนสุดเลยครับผมนะกดมาได้เลยนะครับผมนะวันนี้จนถึงวันที่สิบห้ากันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับพี่ซันขออนุญาตใส่แว่นทุกคนเพราะว่าแสบตาเหลือเกินนะครับมาเดี๋ยวเราเปิด dtac ก่อนครับผมนะข้างในก็จะเป็นชุดแต่งงานนี่ไง
อุ้ย
นะครับผมเป็นชุดเจ้าบ่าวปะ โคตรเท่โคตรเท่แล้วก็จะมีไอ้พวกโทเค็นด้วยนะโทเค็นอย่างที่บอกครับเอาไปแลกต่อได้นะครับมา เปิดบีจะเปิดกล่องนี้ไหมหรือยังไง
ใช่เราจะเปิดกล่องนี้
คนละครึ่งแล้วกันนะ
โอเค
สิบห้ากล่องผมขอเปิดก่อนเปิดแบบทีเดียวครับผมแล้ว
เฮ้ย
ได้อะไรอ่ะกางเกงอ๋อมันเป็นแยกมันไม่ได้ชุดรวมเว้ยคุณผู้ชม ได้กางเกงฮะคุณผู้ชมฮะ Lady Scarlet โอ้ยแล้วก็ได้โทเค็นเยอะมากครับ โอ้โทเค็นคือเยอะมากครับผมสามสิบ สี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบ เก้าสิบร้อยร้อยสามสิบ ร้อยสามสิบแล้วนะบี
โอ้
เฮ้ย
ได้เยอะจัง
เขาอยากได้เสื้อกับรองเท้าอ่ะ
โอ้โห
อ่ะ เอาไปเปิด
หนูขอแบ่งแบ่งแบบนี้
<laughs> แบ่งแบบไหน
แบ่งเจ็ด
อ๋อครึ่งครึ่ง
ใช่แบ่งเจ็ดแบ่งแปด
โอเคโอเคได้ เฮ้ย
เฮ้ย
เย้ได้เสื้อ เอาเรื่องเอาเรื่อง
เย็ด โคตรเท่เฮ้ย
เฮ้ย อะไรอ่ะโอ้ทรงผมเหลืออะไรอ่ะ เหลืออะไรเหลือกางเกงเหรอเขาได้กางเกงยังเมื่อกี้ได้กางเกงใช่ไหม
อุ้ย ใช่ใช่ใช่
เหลืออะไรอ่ะ อู้แล้วก็ได้โทเค็นมาอีกสิบสิบสิบเลยอ่ะ
โอ
โอ้โทเค็นเยอะมากครับโทเค็นเยอะมากเอาเหลือรองเท้าเหลือรองเท้าเขาได้กางเกงไปแล้วเหลือรองเท้าที่รักเห็นไหม
้ เอ้า
ยังมีลุ้นยังมีลุ้น โอ้เรียบร้อย
เอ้า ทำไมไม่ออกล่ะพี่
แต่ไม่เป็นไรเราใส่รองเท้าอื่นได้ไม่เป็นไรก็เหลืออีกกล่องหนึ่งที่เราจะเปิดก็คือกล่องทางด้านของอ่าไปไหนละสามสิบกล่องกล่องนี้นะครับผมก็มีทั้ง AK ถาวรแล้วก็โทเค็นแล้วก็เป็นกล่องน่าจะเป็นกล่องเดิมนี่แหละ อันนี้เขาเปิดเลยนะ
เปิดเลย
สามสิบกล่องเลยแล้วกันมาโทเค็นครับ
อุ้ย อุ้ย อุ้ยดวงดีจัง
เฮ้ย AK มาเลยครับ AK Blue Flame Drago ครับผม ยัดลูก
โอ้
โอ้โห โอ้โหห้าสิบโทเค็น โอ้โห
อุ้ย
โอ้แล้วก็ได้กล่องมาใหม่อีกครับ
อ๋อ
แล้วก็มีอีกสี่อันครับ เปิดต่อโอ้โหอันนี้คือเวลตันนะ นี่คือเวลตันนะ นี่คือเปิดมาปุ๊บ AK เวลเจ็ดเลย
ใช่เหรอ
เออเพราะมันเป็นโทเค็นตรงนี้ไง
อุ้ยโอ้โห
แล้วโทเค็นเรายังยังยังเหลือนะคุณผู้ชมนี่ครับ
โอ
สี่ร้อย
้
ผมได้ปืนมาแล้วผมเวลเจ็ดแล้วใช่ไหมแลกบัตรเปลี่ยนชื่อได้ไม่รู้กี่ใบแลกไม่จำกัด
โอ้โห
บัตรสร้างห้องเขากำลังจะรวย บัตรสร้างห้อง โอ้ my god อ่ะเรียบร้อยครับผมรองเท้านี้พี่ซัน adapt มาเอาครับผมนะชุดแล้วก็
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
AK มังกรประมาณนี้นะฮะคุณผู้ชมโอ้โห โคตรสุดเลยนะครับบีเล่นไหมเดี๋ยวเขาแบกเล่นไหม
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
มาเร็ว on เกม on เกมเร็วสามสองหนึ่ง เฮ้ยเราเรากด AK มังกรพร้อมกันบีสามสองหนึ่งกด โอ้โหนิดเดียวแต่ไม่เป็นไรก็เท่อยู่ เออเออเอาว่า
โดนแน่โดนฆ่าซ้ำศพแน่
เอาว่าหัวเราะเขาหัวเราะเขาหัวเราะอี
เออโดนซ้ำศพแน
โอ่้เฮ้ยบ้านมันมันอยู่บ้านเขียวบ้านเขียวเลยเห็นไหม บีมันอยู่บ้านเขียวสองตัวเลยบีบีระวัง
ได้
จะน็อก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  โอ้โหเจ็บคู่เลยกระสุนเขาจะหมดแล้วอะ
หาไม่เห็นเจอเลย
บ้านเขียวเล็กไงหกสิบเจ็ดห้าสองตัว บีเหลือกระสุนไหม กดไปนะเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บกระสุนกันแป๊บนึง
โอ้
เฮ้ยได้โอ้โห เอ เค เยอะมาก เอเคเยอะมาก
มันไปวิ่งขึ้นไปแล้ว
อ้าวโอ้โหยิงไม่ตายหรอ
มันมีไอวอลกันไง
อ่อนจริงๆเลยคนคนนี้
เอ้ยมันยิงสวนมานั่นน่ะ
ไหนอะ
ไม่รู้หนูเห็นปืนมัน
มันออกหรือยัง
มันออก
มันออกก็บ้าแล้ว
ไม่มันวิ่งขึ้นไปตั้งหลักไง
ไม่มันมันยังอยู่ในบ้านอยู่เลย
อีกตัวหนึ่งอะสิ
อ้าวเหรอ
มันมีสองตัว
บีฟาร์มเลยเดี๋ยวเขาดักให้
ไม่มียาเลยอะอ๋อโอเคโอเค
เฮ้ยเพื่อนมาที่รักเห็นไหมข้างบนอะ
พี่โดนหัวแล้วพี่
น้องหนึ่งน้องหนึ่งน้องหนึ่งคนละตี้คนละตี้คนละตี้ที่รัก บ้านขวาบ้านขวามีบ้านขวามีบ้านขวามี เจ็บ ตรงโคโน่ตรงโคโน่ขวา โคโน่ขวามีคนละตี้อันนี้คนละตี้
เดี๋ยวรอมันวิ่งขึ้นไป
เด็ดแค่ มันกำลังปักไอ้บอลที่รักมันมันวิ่งแน่มันวิ่งแน่มันวิ่งแน่
โอ้โห เดี๋ยวไปไหนอีกมุมนึงก่อน
บีชี้ขวาเลย มันอยู่หลังต้นไม้นะคนละตี้กัน
เลื่อนน่ะหนูจับแป๊บนึงได้ไหมหนูวิ่งไปเก็บ
ไม่
เอา
<laughs> เราไม่ต้องใช้เลือด เราสามคน ไม่ไม่ บีได้แน่เขาบอกเลยแต้มแรกของวันอะ
นี่ บีบีบี
บีบีบีหลังมา ตรงซากปลักหักพัง
มันยิงเราเหรอ เฮ้ยสวย
เขายิงกับที่อื่นอยู่
เราต้องไปแจมเหรอ
น็อกหนึ่ง บีมันมีคนเล่นสไนด้วยอะ
อุ้ยมันยิงกัน บีมันน่าจะสไนสองดอกป่ะน่ะ
ใช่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  เขาช้ากันแล้วบี
บีได้สักคิวปะ
ฮะ
ได้สักคิวปะ
ไม่ไม่ไม่เขาเหมือนเขาจะชุบกันนะ
เหมือนทีมนั้นฆ่ามากกว่าเขาว่า
ทีมไหน
ทีมฝั่งตรงข้ามน่ะ
เข้าวงไหมไป เล่นระวงดีกว่า
หนูไม่มีอะไรป้องกันตูดเลย
อ้าวเหรอ
ใช่
อุ้ยบีเขาโดนยิง สวยละ เข้าวงได้ปะโอ้เขายิงโหดมากเลยอะ เลือดหมดพอดีเลย เฮ้ยเหลืออยู่นี่ว่ะ
อ้อมมากเลยฝั่ง
อ๋อเจอมันมันมีตัวเดียวมันลงล่างเนินไปแล้ว
ใช่ไหม
ใช่ชุดขาว
แสดงว่ามันก็ต้องมาดักเราดิ
มันดักเราไม่ได้เราต้องดักมันสิ มันจะดักเราได้ไง มันอ้อมลงล่างแสดงว่าเขาจะฉีกซ้ายไปข้างล่างมีตัวเบ๋ อย่าเพิ่งวิ่งลงไป
ข้างล่างมีโคโน่
บีหน้าเขามี น้องหนึ่ง ในบ้านมีนะเบ๋ ไอ้วอลเหลือสองลูกอะ
ทำไม่น่านั้นเลย
บีบีมีคนมามีคนมา โดนนัดหนึ่ง
บีมันพันยาให้หนูไปชาร์จมันไหม
ชาร์จชาร์จได้ชาร์จได้ชาร์จได้ อุ้ยบี เขาออกวงมาทำไมเนี่ย บีมันมาแล้ว
บีบีมันถอยไปแล้วโอ้โหมันเจ็บมากเลยที่รัก มันโดนแล้วมันตายปะ
ไม่ตาย
โอ้โหจุ๊บอีก มันกลายเป็นศพ
มีคนยิงเหรอหรือว่าบียิง
ใช่มันยิงมีคนยิงมัน
บีระวังนะทั้งนั้นอะ มีของปะ
มีมีแต่หนูเก็บไอ้วอลไปเผื่อ
โอเคมีระเบิดปะ
อุ้ยที่รัก
ตรงตรงบ้านบ้านไม้บีซ้ายมืออะ
มีเจ้าระเบิดเหรอ
เอาระเบิดครับ
อุ้ยมันวิ่งลงล่างแล้ว
เราต้องเป็นอย่างนั้นดิ
อืม
ที่รักมันอยู่เสาไฟ
อ๋อ ตายพี่ตาย
สวย ที่รักตรงบ้านมีตรงรั้วบ้านมี โหดวงดีมากเลยดวงกระทะ น็อกบีน็อก
บีบีบีไอตัวข้างล่างอ่ะอุ้ยสองตัวเลยบี โอ้โหบีสองตัวเลย
มันตายมันตายเหลือสองสองบีไอ้วอลเขียว
ใช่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 หนูเห็นอยู่เนี่ย
อุ้ยโอ้โห อุ้ยโอ้โหปืนอะไรวะเนี่ย
เอฟ พี ดี เปล่า
มาแล้วเบ๋ อุ้ยบีระเบิด
มันเป็น พี ดี กันระเบิดเอ้า
มันโดนระเบิดเขามันโดนระเบิดเขา
เขามีระเบิด
โอ้โหเราต้องดันหามันด้วย โอ้โหยากละโอ้โหยากละขอโทษเลย
โอ้ยโคโน่
อ้าวขอโทษเลย
มันใช้โคโน่อ่ะไม่ได้ยิงเลย
โอ้เขาพลาดเองอ่ะ
โอ้โห มันเต้นเยาะเย้ยด้วย
อ๋อที่สองแต่ได้อยู่แต้มบวกอยู่ใช่ไหม
แรปเปอร์ ที เอส
โอ้เสียดายอ่ะที่สอง
โอ้โห มันเปิดโคโน่พอดีเลย จะได้ซ้ำเลย
นี่บีได้แต้มแรกของวันยัง
สี่สิบสาม
อ่าโอเค ได้อยู่
โอ้โห damage แปดร้อยบ้าบอ
<laughs> ครับผมนะก็อย่าลืมครับผมใครที่อยากเติมครับผมสำหรับโปรคุ้มไม่ร้องเกลือนครับดอกจันหนึ่งห้าหกดอกจันศูนย์สี่เก้าสี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกครับผมจะได้กล่องสุ่มชุดแต่งงานครับผม Mary Costume นะครับถึงวันที่ สิบห้า กันยายนเท่านั้นนะครับแล้วก็ดอกจันหนึ่งห้าหกดอกจันศูนย์หนึ่งหนึ่งสี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกจะได้สุ่มกล่อง AK ที่ท่านถืออยู่ตอนนี้คือดีมาก นะผมนะเป็น AK มังกรฟ้าเลเวลเจ็ดครับผมนะคุณผู้ชมครับเริ่มต้นแค่ สิบเอ็ด บาทเท่านั้นครับผมนะอันนี้โปรโมชั่นนี้ถึงวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับแล้วก็สุดท้ายครับผมโปรยิ่งเติมยิ่งเยอะ on top ครับผมนะสะสมไปเรื่อยๆนะครับถึง ห้าร้อย หรือ สามพัน บาทจะได้อัคครับผมนะ Cyber Bounty Hunter นะครับหรือ เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด Underworld นะครับผมนะถึงวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เท่านั้นนะครับก็ประมาณนี้ครับผมนะชอบใจยังไงอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ที่ Channel NagsTV ครับหรือใครดูที่แฟนเพจครับผมนะก็อย่าลืมกด Follow ที่แฟนเพจ NagsTV ด้วยนะครับผมลาไหม ลาหน่อย
ลาลา
ลาหน่อย
แล้วเจอกันค่ะทุกคน
<laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ